เช็คล่าสุด 10 สถานะ ใครผ่านใครไม่ผ่านดูคลิปนี้รู้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้ 24 เมษายนนะครับ ก็มากันด้วยเรื่องเช็คสถานะล่าสุดนะครับ 10 สถานะนะครับ ดูแล้วรู้เลยว่าใครผ่านใครไม่ผ่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารล่าสุดจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีหลายท่านนะครับที่ได้รับเงินนะครับ และขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่เงินเข้าในบัญชีกันแล้วนะครับ ถึง 700,000 รายกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังรอเงินอยู่ ก็บอกว่าสถานะแบบนี้โอ้โห รอมาไม่รู้กี่วันต่อกี่วันนะครับ ท้องไส้ก็หิวนะครับ มันรอไม่ได้จริงๆนะครับ พี่น้องครับ บางทีโอ้โห นะครับ ครอบครัวเดือดร้อนจริงๆนะครับณเวลานี้ณตอนนี้ท่านลวรณ บอกมาแล้วนะครับว่าสัปดาห์หน้า มีการโอนเงินเพิ่มให้ แบบทุกวันกันไปเลยทีเดียวนะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ได้ทุกวันสัปดาห์หน้าโอน5วันกันไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดือนเมษาหรือว่าจะเป็นเดือนพฤษภานะครับโอนกันไปเลยทุกวันนะครับวันละหลายแสนรายกันไปเลยนะครับซึ่งการตรวจสอบต่างๆเนี่ยมาเช็คกันเลยนะครับว่าพอพี่แม่ป้าที่รับชมรับฟังนะครับสมาชิกของช่องนายเอกอยู่เนี่ยนะครับ มีสถานะใดกันบ้างนะครับและจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสถานะนั้นๆนะครับสถานะแรกไปดูกันเลยครับ สถานะนี้นะครับ ขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับในวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้อันนี้ถ้าใครได้ข้อความนี้นะครับ รอรับเงินอย่างเดียวนะครับนายเอกขอเน้นย้ำชัดนะครับขอเรียนอย่างนี้เลยว่า 100% แล้วนะครับสำหรับสถานะนี้นะครับถึงมันจะเป็นสีส้มๆก็เถอะไม่สีเขียวนะครับ เงินได้แน่นอน แต่ก็ต้องรอการโอนตามคิวนะครับ วันนี้ไม่ทันแล้วก็ต้องไปรอในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หน้าแน่นอนนะครับท่านลวรณได้แจ้งมาแล้วโอนเร็วโอนด่วนโอนไวโอนทุกวันแน่นอนสำหรับสถานะนี้ถ้าใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สถานะถัดไปนะครับ ขึ้นสีส้มเช่นกันนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะนี้มีหลายแสนคนนะครับตีว่าประมาณ 600,000 700,000 คนนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับไม่ว่าคนที่จะสมัครมาตั้งแต่วันที่ 29 30 หรือว่าสมัครเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะนี้นายเอกขอเน้นย้ำชัดเลยนะครับว่า 50 50 นะครับอาจจะ ขึ้นเปลี่ยนสถานะเป็นไม่ได้รับสิทธิ์หรืออาจจะไปขึ้นในสถานะ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับสถานะที่บอกว่านะครับ รอการปรับปรุงอะไรตรงนี้นะครับหรืออาจจะไปขึ้นสีเขียวออกได้3หน้านะครับออกได้3หน้านะครับสำหรับอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หรืออาจจะไปขึ้นว่าสีเขียวเลยนะครับก็คือรอเงินเลยกับ ที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นว่าไม่สามารถยกเลิกได้นะครับตรงนี้ถ้าเป็น2สถานะนี้คือได้เงินแน่นอนนะครับแต่ถ้าขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องไปทบทวนสิทธิ์นะครับและอีกอันนึงนะครับมันก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้นะครับจากสถานะนี้กลายเป็นสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ว่า คนที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเนี่ยออกได้3หน้าเลยนะครับหน้าแรกคือไม่ได้นะครับไม่ได้สิทธิ์ก็ต้องไปยื่นทบทวนนะครับหน้าที่2ก็คือได้นะครับหน้าที่3ก็คือไปนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้การตรวจสอบตรงนี้นะครับมีหลายแสนคนนะครับที่รออยู่สถานะนี้อยู่นะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ต้องรออย่างเดียวนะครับรออย่างเดียวรอคิวรอการตรวจสอบนะครับซึ่งขณะนี้มีการปิดการรับลงทะเบียนไปแล้วนะครับกระทรวงการคลังน่าจะมุ่งเน้นมาถึงในเรื่องของการตรวจสอบให้พ่อพี่แม่ป้าเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย น่าจะรวดเร็วและ มีการเปลี่ยนสถานะอีกเยอะแน่นอนนะครับ สถานะถัดไปนะครับขึ้นบอกว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องตรงนี้ถ้าใครขึ้นแบบนี้แล้วนะครับก็ ไม่ทันแล้วจริงๆนะครับต้องขอบอกไว้เลยว่าบางครั้งบัตรประชาชนนะครับอาจจะกรอกผิดนะครับตัว O กับเลข0อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ตัวสะกดชื่ออะไรต่างๆเนี่ยถอฐานตอประตักอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอประตักดอชดาอะไรอย่างเงี้ยมันจะใกล้เคียงกันแล้วเวลากรอกข้อมูลไปมันจะขึ้นแบบนี้นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับมีคนถามมามากมายเลยมีสอบถามมากับนายเอกโดยตรงด้วยว่า มันขึ้นแบบนี้แต่ว่ากรอกถูกหมดทุกอย่างเลยนะครับแสดงว่ามีคนเนี่ยนะครับนำข้อมูลของท่านไปกรอกก่อนแล้วหรือเขาอาจจะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดไปมันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับถ้าใครที่ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วจริงๆสำหรับสถานะนี้ถ้าวันที่24นะวันนี้ที่อัดคลิปอยู่นี่วันที่24นะครับ24 เมษายนขึ้นแบบนี้คือหมดสิทธิ์แล้วนะครับต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยอย่างเดียวนะครับไม่สามารถไปลงทะเบียนได้แล้วเพราะปุ่มการลงทะเบียนเนี่ยคือปิดไปแล้วนะครับไม่สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับสำหรับสถานะนี้นะครับก็ คาดว่าน่าจะไม่มีใครได้แล้วแหละสถานะนี้น่าจะได้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์ก่อนนู่นแล้วนะครับตรงนี้นะครับ สถานะถัดไปอันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสถานะสีเขียวเลยเครื่องหมายถูกสีเขียวนี่ยินดีเลยนะครับขอยินดีเลยนะครับและนายเอกขอเน้นย้ำชัดว่า 100% แน่นอนถึงเงินยังไม่เข้าก็แล้วแต่นะครับถึงเงินยังไม่โอนก็แล้วแต่นะครับได้แน่นอนนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมันจะมีการโอนเงินเข้ามาให้อาจจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนซึ่งวันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ24 เมษายนนี้ถ้าใครขึ้นสถานะนี้แล้วยังไม่ได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับก็ต้องรอไปสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าน่าจะโอนให้ในวันจันทร์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับสถานะนี้นะครับ สถานะถัดไปนะครับโอ้โหเนี่ยได้กันเยอะมากๆเลยนะครับเป็นสีส้มนะครับเป็นเครื่องหมายถูกสีส้มแล้วมีข้อความบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับแต่เนื่องจากสถานะชื่อบัญชีนะครับไม่ตรง นะครับ กับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียนโปรดเปลี่ยนวิธีการนะครับหรือข้อมูลการรับเงินนะครับอันนี้ก็คือชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่อยู่ใน กรมการปกครองนะครับอยู่ในทะเบียนราษฎร์นะครับชื่อในบัตรกับชื่อในบัญชีที่เปิดไว้เนี่ย ชื่อไม่ตรงกันนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็ มันจะมีสมุดบัญชีเล่มบัญชีต่างๆของท่านเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตเป็นระยะเวลา1ปีนะครับ หรือบัญชีถูกปิดนะครับกรณีนี้นะครับก็ต้องให้ท่านเนี่ยนะครับ ไปเปลี่ยนข้อมูลนะครับเปลี่ยนข้อมูลก็คือมันจะมีปุ่มที่บอกว่าเปลี่ยนข้อมูลการรับเงินนะครับให้ท่านไปแก้ไขตรงนั้นนะครับนายเอกก็ขอแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยแจ้งเป็นพร้อมเพย์มันจะได้รับการโอนเงินโดยเร็วที่สุดและก็เร็วด่วนที่สุดนะครับเร็วกว่าสมุดบัญชีอะไรต่างๆหรือใช้ธนาคารอะไรต่างๆนะครับให้นำนะครับ บัตรประชาชนผูกนะครับพร้อมเพย์กับธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับมันจะรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับวิธีการแก้ของสถานะนี้นะครับสถานะนี้นะครับคือท่านได้รับเงิน 100% แล้วนะครับท่านได้รับเงิน 100% แต่ เงินไม่สามารถโอนมาให้ท่านได้เพราะเนี่ยแหละนะครับเลขบัญชีกับชื่อนามสกุลต่างๆเนี่ยไม่ตรงกับในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ต้องขอแจ้งไว้เลยถ้าใครขึ้นแบบนี้ สงสัยว่าได้ไม่ได้ตอบได้เลย 100% ได้แล้วแต่ คลังเนี่ยไม่สามารถโอนเงินมาให้ท่านได้นั่นเองเพราะ ข้อมูลการรับเงินข้อมูลบัญชีต่างๆมันไม่ถูกต้องก็ขอให้เข้าไปแก้ไขด้วยนะครับก็จะได้รับเงินเลยทันทีนะครับในรอบถัดไปถ้ากลุ่มนี้ถ้าแก้แล้วปุ๊บเนี่ยจะไปได้เงินในรอบถัดไปคือวันที่29นะครับนายเอก ต้องขอแจ้งไว้เลยว่าในวันที่29ถ้าท่านแก้ในวันนี้นะครับท่านจะไปได้รับเงินในวันที่29นะครับสำหรับสถานะนี้นะครับขึ้นบอกว่านำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ท่านจะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์และท่านก็จะต้องไปกรอกข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมอย่างเช่นท่านค้าขายอยู่ที่ตลาดนัดเนี่ยเขาก็จะมีถามว่าถ้าขายยังไงขายได้เท่าไรก็เหมือนเข้าไปตอบคำถามเพิ่มเติมนั่นเองนะเอกก็เคยช่วยเหลือกับคนที่อยู่ข้างบ้านกันนะครับก็เป็นลูกของพี่อาลีนั่นแหละครับก็คือกรอกข้อมูลนะครับเข้าไปนะครับว่าเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะครับแล้วก็ไม่มีการใช้จ่ายออนไลน์แล้วก็ไม่ได้มีการขายของออนไลน์สถานะก็เปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งรอรับเงินอย่างเดียวนะครับรอรับเงินอย่างเดียวนะครับตรงนี้ไปกรอกข้อมูลเลยนะครับรีบเข้าไปกรอกนะครับเพื่อที่จะทันโอนเงินภายในสัปดาห์หน้านะครับมันจะได้ไม่ล่าช้าไปถึงเดือนพฤษภาคมนะครับต้องเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับใครที่ฝาก คนอื่นลงทะเบียนให้ก็ต้องให้ช่วยกันนะครับว่า ไปกรอกข้อมูลให้หน่อยนะครับนี่ตรงนี้ต้องเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ตอบคำถามที่เขาถามบางคนก็10ข้อบางคนก็20ข้อตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก สถานะถัดไปนะครับนี่ก็ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมที่นำส่งเพิ่มตรงนี้ก็คือ เมื่อเราไปกรอกสถานะเมื่อกี้แล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนเมื่อเรากดปุ่มยืนยันปุ๊บเนี่ยสถานะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะนี้ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มก็รออีกไม่นานน่าจะประมาณ1สัปดาห์ไม่เกินเนี่ยนะครับไม่เกินเนี่ยนะครับผมเคยทำให้ นั่นแหละคนข้างบ้านไปนะครับว่ากรอกช่วยเขากรอกไปเนี่ยน่าจะไม่เกิน10วันนะครับ10วันนะครับของกรณีของคุณพี่ปราณีเนี่ย10วันนะครับผมได้ทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปให้เนี่ยนะครับแล้วก็รอเนี่ยจากสถานะนี้นะครับแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสถานะที่ว่าไม่สามารถยกเลิกได้แล้วก็ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ สถานะถัดไปนะครับโอ้โหถ้าใครขึ้นสีแดงงี้นะครับใจมันแป้วไปเลยนะครับใจมันหายไปเลยบอกว่าโอ้โหจะไม่ได้รับเงิน 5,000 แล้วมันยังมีโอกาสอยู่นะครับถ้าท่านเห็นว่านะครับในความคิดของท่านนะครับกับการตรวจสอบนะครับของระบบ AI ของกระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่มีความถูกต้องนะครับยังไม่มีความชัดเจนเพราะตนเองเนี่ยมีความเดือดร้อนจริงๆนะครับซึ่งจากสถานะนี้นะครับที่มีคนได้สถานะนี้เป็น10ล้านรายนะครับก็มีคนมายื่นนะครับยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับถ้าใครที่คิดว่าตนเองเดือดร้อนไปขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับถ้าขึ้นสถานะแบบนี้นะครับถ้าท่านไม่ไปยื่นท่านก็จะไม่ได้รับเงินแน่นอนอย่างแน่นอนชัวร์ 100% นะครับแต่ถ้าท่านไปยื่น ก็อาจจะได้นะครับ สถานะถัดไปนะครับก็ขึ้นบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับใครที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็จะขึ้นสถานะนี้เลยนะครับและจะมีนะครับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยไปหาท่านถึงที่บ้านถึงที่ทำงานจะมีการโทรนัดแนะกันก่อนนะครับว่าจุดนัดพบที่ไหนนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลนะครับเป็นความจริงนะครับถ้าข้อมูลมันเดือดร้อนจริงๆเห็นว่าข้อมูลตรงตามความเป็นจริงทางผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่ได้รับการมอบหมายจากกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ มีหลายๆหน่วยงานตั้ง7หน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับกรมสรรพากรสรรพสามิตอะไรจังหวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะเดินทางมาหาท่านและก็จะกรอกข้อมูลนะครับเข้าไปในระบบนะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบและจะรู้ผลเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นการลงพื้นที่ในวันแรกนะครับซึ่งวันนี้เป็นการลงพื้นที่วันแรก 24 เมษายนวันศุกร์เนี่ยคือวันนี้ เริ่มลงพื้นที่กันและทั่วประเทศใครที่เจอผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วฝากถ่ายรูปแล้วส่งมาให้นายเอกดูหน่อยนะครับว่าหน้าตานะครับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรนะครับก็ถ้าอยู่ในสถานะนี้รอเจ้าหน้าที่มานะครับรอเจ้าหน้าที่โทรนัดนะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลให้พร้อมรูปท่านรูปบัตรแล้วก็รูปร้านนะครับ รูปท่านรูปบัตรรูปร้านนะครับ3รูปเนี่ยนะครับแน่นอนสำคัญถ้ามีปุ๊บผ่านแน่นอนและตรวจสอบได้ตรงนั้นเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับโอ้โหวันนี้นะครับมีการเช็คข้อมูลกัน มากมายจริงๆนะครับเพราะพ่อพี่แม่ป้าก็ทนรอกันไม่ไหวบางคนนี่บอกว่าไม่มีเงินกินข้าวกันแล้วนะครับตรงนี้ มันเดือดร้อนจริงๆนะครับแต่ก็รอกันอีกหน่อยนะครับมัน มาถึงจุดนี้แล้วนะครับมันไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่านี้แล้วนะครับนายเอกก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยเราลำบากก็มีคนที่ลำบากกว่าเราอย่างแน่นอนถ้าคิดซะว่าง่ายๆนะครับก็นะมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะนะครับเราก็ต้องอดทนได้คนอื่นเขายังทนได้เลยนะครับตรงนี้ซึ่งการทำงานต่างๆเนี่ยในหน่วยงานราชการต่างๆมันก็จะมีระบบขั้นตอนต่างๆบางทีบางครั้ง เราไม่เข้าใจหรอกนะครับว่าการทำงานของพวกท่านรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหมันให้ความหวังนะครับมันให้ความหวังกับพี่น้องนะวันนี้อ้าวออกแถลงมาแบบนี้วันนี้แถลงมาแบบนี้แล้ว สถานะมันก็เป็นแบบนี้นะวันนี้ที่ผมมาทำคลิปบอกนี่ก็น่าจะกระจ่างชัดกันแล้วว่าใครคอยใครรอเงินใครรอเปลี่ยนสถานะนะครับก็ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนายเอกได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันตอบคำถามนะครับว่าตรงนี้จะทำอย่างไรแต่ถ้ารอขึ้นสถานะว่ารอนะครับใน10สถานะนี้ที่ผมบอกว่าต้องรอก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอนะครับรออย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นายเอกทำผิดพลาดไปขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับตั้งสติสู้ต่อไปนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงวินาทีนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ